สูตรส้มตำไทย 1 ล้านวิวมาแล้วค่ะ เมื่อหลายปีก่อนปู้เคยทำคลิปส้มตำไทยนะคะ แล้วก็คลิปนั้นนะคะ ก็ทะลุ 1 ล้านวิวไปแล้วค่ะ มีโอกาสได้ทำวันนี้ก็เลยทำคลิปให้ดูกันอีกทีหนึ่งว่าคลิป 1 ล้านวิวนะคะ ส่วนผสมที่ทำตอนนั้นมีอะไรบ้างค่ะ เริ่มต้นจากตัวน้ำตาลเคี่ยวนี้เลยนะคะ ทำน้ำตาลเคี่ยวค่ะ น้ำตาลเคี่ยวสำหรับทำส้มตำไทยนะคะ อันนี้ปู้จะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลโตนดก็ได้ทั้งนั้นค่ะ ข้อดีของน้ำตาลพวกนี้นะคะ เขาจะมีความหวานละมุนนะคะ จะไม่เหมือนตัวน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ รสชาติของเขาจะหวานแหลม เราต้องการความหวานละมุนนะคะ ตั้งไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ค่อยๆตั้งไฟนะคะ ค่อยๆปล่อยให้เขาเดือดให้เขาละลายไปเรื่อยๆค่ะ เติมน้ำมะขามเปียกสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ เราไม่ใส่เยอะนะ เพราะว่าเวลาที่เราตำส้มตำไทยอะค่ะ เราจะเน้นความเปรี้ยวที่ได้มาจากตัวมะนาวสดเป็นหลักนะคะ อันนี้ก็ใส่เพื่อเสริมรสชาติเฉยๆนะคะ ถ้าเผื่อใครชอบอยากให้มีรสนะคะของมะขามเปียกเพิ่มอีกนิดนึงก็ใส่เพิ่มไปอีก1ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ พอเดือดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พักให้เย็นสนิทเก็บในกล่องนะคะ จะอยู่ในช่องธรรมดาได้ประมาณ 1-2 เดือนนะคะ แต่ถ้าเผื่อเก็บในช่องฟรีซจะอยู่ได้นาน 4-5 เดือนเลยค่ะ โขลกพริกกระเทียมก่อนค่ะ แล้วก็ใส่ตัวถั่วฝักยาวไปโขลกด้วยนะคะ ถั่วลิสงค่ะ ปูใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะ แล้วเดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งจะใส่ไปเม็ดค่ะ อันนี้บุบๆก่อน มะเขือสีดาใส่ลงไปบุบๆนะคะ มะนาวจะใช้ประมาณลูกครึ่งนะคะ ใช้เป็นมะนาวปลอดสารนะคะ บางส่วนเดี๋ยวปู้จะใส่ตัวทั้งเปลือกลงไปด้วยค่ะ ความเปรี้ยวนี่แล้วแต่เราชอบ
น้ำตาลเคี่ยวใส่ประมาณ1ทัพพีค่ะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ จัดการโคเลโคเลให้เข้ากันแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้น้ำส้มตำฉ่ำๆนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นก็จะชิมรสชาติดูค่ะ ว่ารสชาติเป๊ะถูกใจหรือยังค่ะ ชิมครั้งแรกนะคะ เหมือนจะยังไม่รู้รสนะคะ เลยต้องขอชิมเป็นครั้งที่2ค่ะ
รสชาติดีทีเดียว ใส่กุ้งแห้งลงไปนะคะ อันนี้ปู้ใช้เป็นกุ้งแห้งจืดนะ ใครใส่เป็นกุ้งแห้งเค็มไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้นะคะ
ใส่ถั่วฝักยาวส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็ใส่มะละกอที่เราสับเอาไว้แล้วพร้อมด้วย carrot เพื่อแต่งสีสันให้สวยค่ะ ตำให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตำแป๊บเดียวนะคะ ไม่ตำนานนะ เพราะว่าไม่งั้นเครื่องเคราของเราจะช้ำหมด ถ้ามันชอกช้ำเนี่ยกินไม่อร่อยเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับส้มตำไทยสูตร 1 ล้านวิวค่ะ ปู้เคยทำคลิปเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 5 ปีมาแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะได้ 1 ล้านวิวนะคะ ก็เอามาทำให้ดูกันอีกทีนึง ว่าทำกันยังไงนะคะ ลองทำกันดูได้นะคะ รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะคะ ถูกใจแน่นอนค่ะ